มืไหล่นั้งมีแขีคิ้วมีทีน่าจับมือโอเคเด็กนีะเจอตาข้าวอาเจ้าคิดเจ้าวาดูซ่ารองขวาเด็กนีขอช้อิ่งแอก็าตาสเหลาแ เ h ็ด้องี้กเจอว่างเ็ดเิ s c ล็อกแล้วไปต่อนะครับคบนี่ล็อกมอสต์ตัดตัดแชสิมาดลกขวบ็อกซ์หน้าเดอมาดิรว่าดี่ล็อกขวาดีเ well plus plus x equals 2 ตีสวยงัมมีแอรมีแอรมีชีพไยกกว้า้นะคบอสเซ็ตเด็นาเกอร์าซาตาซาเซ็ีเว่าดิซาลอกเด็นี หนึ่งสองสามสี Each ่หกเจ็ ah ิ้วมอีดขวายกซ้านิ้บ็อกเด็กเด็กดีเจอวา้งขี้เจ็า